ทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะพออื้ออึงกันไปช่วงกลางวันนะคะหลังจากนั้นไม่นานคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะแล้วก็คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้เนี่ยส่งผลกระทบโดยตรง
ครับ
ต่อรัฐบาลไทยด้วยนะคะต่อกระทรวงสาธารณสุขด้วย คุณอนุทินเนี่ยก็ชี้แจงเรื่องนี้นะคะก็บอกว่าเรื่องของการดำเนินการในเรื่องต่างๆระหว่างประเทศมันจะมีขั้นตอนพิธีการที่เป็นสากลผ่านกระทรวงการต่างประเทศที่เป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักซึ่งการสนับสนุนวัคซีนไฟเซอร์หนึ่งล้านห้าแสนโดสให้กับไทยปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาสถานทูตสหรัฐก็ได้มีเอกสารทางการทูตถึงกระทรวงการต่างประเทศของไทยเป็นการล่วงหน้าเพื่อแสดงความประสงค์ของรัฐบาลสหรัฐที่จะมอบวัคซีนมาช่วยเหลือการดำเนินงานในประเทศไทยและรัฐบาลก็ได้มอบหมายกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคได้จัดทำแผนการฉีดให้กับคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายสำหรับวัคซีนไฟเซอร์ที่มีข่าวว่าจะบริจาคเพิ่มอีกหนึ่งล้านโดสนั้นจากการประสานข้อมูลกับกระทรวงการต่างประเทศทราบว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับเอกสารทางการทูตจากรัฐบาลสหรัฐแจ้งเรื่องการสนับสนุนวัคซีนให้กับไทยเพิ่มเติมเลยค่ะดังนั้นข่าวนี้จึงไม่เป็นความจริงขณะที่คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ก็เช่นเดียวกันนะคะบอกว่าขอชี้แจงว่าโดยกระบวนการรับบริจาควัคซีนจากต่างประเทศจะเป็นกระบวนการร่วมกันระหว่างกระทรวงการต่างประเทศกับกระทรวงสาธารณสุขที่ผ่านมาการรับวัคซีนบริจาคจากอเมริกาหนึ่งล้านโดสผู้ประสานงานในชั้นต้นคือกระทรวงการต่างประเทศจะประสานงานร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงของอเมริการ่วมกับสถานทูตอเมริกาประจำประเทศไทยจะมีการแจ้งหนังสืออย่างเป็นทางการซึ่งหลังจากบริจาคหนึ่งล้านห้าแสนโดสให้กับเราแล้วก็ยังไม่มีการแจ้งว่าจะบริจาคเพิ่มเติมในช่องทางใดเดี๋ยวไปฟังเสียงของทั้งสองท่านกันค่ะ
แต่ที่เป็นข่าวเมื่อเช้านี้ ได้ตรวจสอบกับทางกระทรวงต่างประเทศแล้ว ตรวจสอบกับผู้ ที่ทำหน้าที่ ดูแลเรื่องนี้แล้วนะครับ ไม่เป็นความจริงนะครับยังไม่ได้มีการนำเสนอหรือว่ามีการตอบสนองใดๆทั้งสิ้นนะครับ ที่บอกว่าทาง กระทรวงสาธารณสุขหรือรัฐบาลไทยยังไม่ยอมลงนามหรือว่าไม่ รับมันเป็นไปไม่ได้ตอนนี้ใครให้มารับหมดนะครับ ข้อมูลคงมีความคลาดเคลื่อนนะครับแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องของรัฐบาลกลาง กับ รัฐบาลกลางของสหรัฐกับรัฐบาลไทยนะครับการติดต่อประสานงาน นะครับจะต้องมี ลักษณะ อย่างเป็นในทางการทูต อย่างคราวที่แล้วที่ได้รับการบริจาคหนึ่งล้านห้าแสนโดสแรกเนี่ย ทางสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยจะต้องออก จดหมายมายัง รัฐบาลซึ่งเขาเรียกว่าเป็น diplomatic note แสดงความจำนง นะครับในการที่จะ บริจาควัคซีนให้กับประเทศของเราเป็นจำนวนเท่าไหร่มีเงื่อนไขอย่างไรบ้าง ซึ่งณขณะนี้เรายังไม่ได้รับจดหมาย ดังกล่าวในลักษณะดังกล่าว สำหรับการ บริจาคในล็อตที่สองซึ่งก็ยังก็ต้องถือว่ายังไม่มีการบริจาคไม่มีการ เสนอหรือสนองใดๆทั้งสิ้นนะครับขอให้ทำความเข้าใจไว้ด้วยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องที่ เข้าใจผิดกันนะครับแล้วก็ คนที่ประสานงานคือกระทรวงต่างประเทศผู้ที่เกี่ยวข้องคือ กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ทั้งสองหน่วยงานนี้ยังไม่ได้รับการประสานงานใดๆจากทางฝ่าย สหรัฐนะครับขอให้คำยืนยัน
ชี้แจงว่าโดยขบวนการการรับบริจาควัคซีนจากต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นขบวนการร่วมกันระหว่างกระทรวงต่างประเทศกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่ผ่านมาอย่างเช่นของการรับวัคซีนบริจาคของประเทศสหรัฐอเมริกาถ้าจำกันได้ในคราวที่แล้วที่เป็นวัคซีนไฟเซอร์หนึ่งล้านโดสนะครับ ผู้ที่ประสานงานในชั้นต้นเบื้องต้นนะครับก็คือกระทรวงต่างประเทศนะครับจะประสานงานร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐอเมริกานะครับหรือ National Security Council นะครับร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยนะครับก็จะมีการแจ้งกันหนังสือเป็นทางการอย่างที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้แจ้งไปนะครับ หลังจากที่มีการบริจาควัคซีนไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสแล้วเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้มีการแจ้งว่าจะบริจาคเพิ่มเติม ในช่องทางใดๆให้กับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างประเทศหรือแม้กระทั่งของกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับก็ขอยืนยันว่ากระแสข่าวที่บอกประเทศไทย ปฏิเสธหรือว่าไม่ตอบสนองต่อ การบริจาควัคซีนก็เป็นข่าวที่น่าจะไม่เป็นความจริงหรือคลาดเคลื่อนเนื่องจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสองหน่วยงานก็คือกระทรวงต่างประเทศกับกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่ายังไม่ได้รับการแจ้งอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของประเทศสหรัฐอเมริกาครับ